เผยเคล็ดลับแบบละเอียดสุดไหว้พระภูมิเจ้าที่ให้รวย ต้องไหว้ด้วยอะไร และใช้ธูปกี่ดอก ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับการไหว้เจ้าที่ ที่ต้องใช้ธูปกี่ดอก พร้อมกับบทสวดและคำกล่าว เพื่อเสริมดวงให้ผู้อยู่อาศัยดีขึ้นกันนะครับ ไหว้เจ้าที่ใช้ธูปกี่ดอก หลายคนยังคงตั้งคำถามมากมาย สำหรับการไหว้เจ้าที่ ไหว้เทพ ไหว้พระ ไหว้ผี ทั้งหมดนี้ถูกแยกประเภทไว้หมดแล้ว สำหรับการไหว้เจ้าที่นั้น จะต้องใช้ธูปดังต่อไปนี้นะครับ ซึ่งธูปนั้นถือเป็นสื่อกลางที่สื่อถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวง แม้แต่วิญญาณที่ล่วงลับไปแล้วก็ตาม จำนวนของธูปที่ไม่เท่ากัน แตกต่างกัน จำนวนธูปก็ขึ้นอยู่กับเรา ใช้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประเภทใดด้วย การจุดธูปเสริมดวงชะตา หรือขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็เป็นเรื่องของความเชื่อที่สืบทอดต่อๆกันมา การจุดธูปเทียนหมายถึง ไหว้พระรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ส่วนการจุดเทียนเป็นตัวแทนของแสงสว่างชีวิต ดอกไม้หอม แทนคุณงามความดี ความเจริญ ทำให้สั่งสมบารมีต่อตัวเรา และสิ่งมงคลได้อีกด้วย ถามว่าไหว้เจ้าที่ใช้ธูปกี่ดอก ก็ต้องขอบอกว่า ในการไหว้เจ้าที่นั้น ให้ใช้ธูปจำนวนเจ็ดดอก เนื่องจากเลขเจ็ดเป็นเลขที่มีความเป็นสิริมงคล อีกทั้งยังเป็นการไหว้เพื่อสื่อถึงจิตวิญญาณของพ่อแม่ และครูบาอาจารย์ ผู้ได้สั่งสอนเราด้วย ทั้งนี้การไหว้ศาลเจ้าที่มักใช้ของถวายอื่นๆ อย่างดอกไม้ พวงมาลัย และอาหารต่างๆ รวมถึงของหอม หรือเครื่องหอมในการถวายร่วมด้วย สำหรับบทสวดไหว้เจ้าที่นั้น ให้ว่าไปพร้อมๆกันดังนี้ อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปะทวีคงคา พระภุมมะเทวา ขมามิหัง อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปะทวีคงคา พระภุมมะเทวา ขมามิหัง อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปะทวีคงคา พระภูมิเทวา ขมามิหัง สวดเพื่อป้องกันภัยอันตรายต่างๆเข้าสู่ตัวบ้าน และช่วยคุ้มครองเจ้าของบ้าน และผู้อยู่อาศัยให้รอดพ้นจากภัยต่างๆ รวมไปถึงวิญญาณชั่วร้ายทั้งปวงด้วย ส่วนการไหว้เจ้าที่ที่ใช้ธูปทั้งหมดสิบหกดอก คือการไหว้เช่นนี้ใช้สำหรับไหว้เจ้าที่ที่ไม่มีศาล ในกรณีที่เจ้าของบ้านต้องการไหว้เจ้าที่ เพื่อให้เกิดความสบายใจ ก็สามารถทำได้นะ จะไหว้เจ้าที่กลางบ้านก็ได้ วิธีคือ ให้หันหน้าเข้าบ้าน บางบ้านอาจจะเตรียมของไหว้ หรือบางบ้านไหว้อย่างเดียว เพื่อขอพรให้ท่านดูแลรักษาพื้นที่บ้านของเรา นอกจากนี้ยังมีการไหว้เจ้าที่กลางแจ้ง โดยใช้ธูปสิบหกดอก เพื่อเป็นการบูชา และสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งสิบหกชั้นฟ้า และสิบห้าชั้นดิน ให้ช่วยเปิดทางรับสิ่งดีๆอีกด้วย และสำหรับบทสวดที่ใช้ไหว้เจ้าที่กลางแจ้ง หรือกลางบ้านนั้น ให้ท่านตั้งนะโมสามจบก่อนทุกครั้ง แล้วตั้งจิตอธิษฐานว่าพระคาถา โดยให้ว่าไปพร้อมๆกันดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ปะโตเมตัง ปะราชีวินัง สุขโตจุติ จิตตเมตา นิพพานัง สุขโตจุติ ขอให้สัตว์โลกทั้งหลายในสามภพ จงพ้นจากภัยพิบัติ และเคราะห์กรรมทั้งปวงเถิด ปะโตเมตัง ปะราชีวินัง สุขโตจุติ จิตตเมตา นิพพานัง สุขโตจุติ ขอให้สัตว์โลกทั้งหลายในสามภพ จงพ้นจากภัยพิบัติ และเคราะห์กรรมทั้งปวงเถิด ปะโตเมตัง ปะราชีวินัง สุขโตจุติ จิตตเมตา นิพพานัง สุขโตจุติ ขอให้สัตว์โลกทั้งหลายในสามภพ จงพ้นจากภัยพิบัติ และเคราะห์กรรมทั้งปวงเถิด สาธุ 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 และสำหรับการไหว้เจ้าที่เพื่อเสริมดวงค้าขายเพื่อความเป็นสิริมงคลในการค้าขายให้เฮงเฮงปังปังและรวยรวยให้ใช้ธูปห้าดอกพร้อมของไหว้ดังนี้ ธูปห้าดอกเทียนสองเล่มน้ำชาห้าแก้วดอกดาวเรืองเก้าดอกหมากพลูเก้าคำผ้าขาวบางหนึ่งผืนผลไม้เก้าชนิดนิยมเป็นผลไม้ที่มีความหมายเป็นมงคล อย่างเช่นกล้วยส้มทับทิมองุ่นสาลีแอปเปิลและลูกพลับเมื่อเตรียมของครบแล้วให้ท่านสวดบทไหว้เจ้าที่ไปพร้อมๆกันดังนี้ อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะปะทวีคงคาพระภุมมะเทวา คามามิหัง อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะปะทวีคงคาพระภุมมะเทวา คามามิหัง อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะปะทวีคงคาพระภุมมะเทวา คามามิหัง นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะเจ้าที่เทวดานัง ปิยสุตตวา มหาลาโภ ประสิทธิลาภา ปัสสนจิตตาสีทาสุทธีพระวันตุเม ขอบารมีพระภูมิเจ้าที่เจ้าทางบัดนี้ข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุลของท่าน ขอจุดธูปเพื่อสักการะเทพสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินจงเปิดทรัพย์ให้ตลอดทั้งวันนี้ข้าพเจ้าได้รับข่าวดีค้าขายร่ำรวยตลอดทั้งวันด้วยเทอญสาธุ เพียงเท่านี้เป็นอันว่าจบพิธีนะครับ ลองน้อมนำไปปฏิบัติกันดูสำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านผู้บังเกิดจิตศรัทธา จากการได้ฟังเรื่องราวธรรมะในวันนี้ และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเรา ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ สาธุ